สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปนมัสการหลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับ เทพเจ้านักบุญพระนักบุญนะครับ ผู้มีเมตตาต่อผู้ยากไร้และศพไร้ญาติ พลับพลาไชยนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งและที่นี่ยังเป็นจุดกำเนิดของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งด้วย เดี๋ยวเรามาฟังประวัติของท่านแล้วกัน ศาลของท่านเนี่ย เราสามารถมาถวายทำบุญลงศพ แล้วก็ผู้ถวายพวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ แล้วก็ยังทำการบริจาคเพื่อไปทำบุญการกุศลอะไรต่างๆ ได้อีกด้วยนะ มาถึงเนี่ยเราก็เข้ามาทางประตูด้านหน้าเลยนะครับ การเดินทางมาไม่ลำบากเลย สามารถนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาออกสถานีวัดมังกร แล้วเดินเข้ามาทางตลาดเก่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สี่ร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะครับ เดินมาไม่ยากเลยเดินมาสุดท้ายตลาดก็ถึงแล้ว เข้ามาถึงที่แรกเนี่ยก็จุดแรกเลยก็คือเสาทีกงหรือว่าเสามังกรนั่นเอง เพื่อเป็นการขอพรจากเทพยดาฟ้าดิน เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ในศาลกัน อันนี้คือเป็นบรรยากาศด้านหน้านี่คือเสาทีกง หรือว่าเสามังกรนะ ซึ่งถ้าเป็นศาลใหญ่ๆก็จะมีทุกที่เลยครับ เราก็มาไหว้ขอพรจากเทพยดาฟ้าดินก่อนเป็นการเปิดทางก่อน อ่า แต่นี่แล้วแต่นะครับ เทคนิคการไหว้ของคนก็แต่ละคนก็อาจจะมีต่างกันนะ ก็แล้วแต่นะครับ ไหว้แบบไหนก็ได้นะครับ เพราะเรามาด้วยความศรัทธาแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีผิดมีถูกนะ อันนี้ผมก็เริ่มจากจุดนี้ก่อน เป็นจุดแรก วันนี้ตอนเช้าไปทำบุญถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เราก็มาที่ศาลเจ้ากันต่อมาไหว้พระขอพรกันที่นี่ต่อ อันนี้คือเป็นบริเวณด้านหน้า ซึ่งสถาปัตยกรรมที่เนี่ยสวยงามมากๆนะ มีเป็นศาลเจ้าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆ สร้างมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าแล้วนะ ตอนนี้ก็อายุร้อยกว่าปีแล้วนะ สำหรับที่ศาลหลวงปู่ไต้ฮงกงที่นี่นะครับ คนก็จะมาทำบุญกันตลอดเวลานะ ยิ่งสายๆคนยิ่งเยอะ ก็มาทำบุญเกี่ยวกับถวายโลงศพ ซื้อข้าวสารอาหารแห้งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติของหลวงปู่ให้ฟังนะ หลวงปู่ท่านท่านเกิดที่มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนนะ บวชเป็นพระตอนอายุ ห้าสิบสี่ แต่เหตุการณ์สำคัญที่ท่านได้รับการกล่าวขานและนับถือมากๆ คือเมื่อตอนที่ท่านเนี่ยเดินทางมาที่เมืองแต้จิ๋วอะ เกิดภัยพิบัติต่างๆมากมายบ่อยครั้งเลย ทำให้มีคนตายแล้วก็เกิดโรคระบาดหนัก ท่านจึงแบบชวนศิษย์ต่างๆนะ เดินเก็บศพคนที่เป็นศพยากไร้อะ โดยที่ท่านไม่มีความรังเกียจเลยนะครับ แล้วรวบรวมเงินต่างๆ ขอบริจาคต่างๆ เพื่อมาทำโลงศพให้กับคนที่ยากไร้เหล่านี้ เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย ประชาชนก็เลื่อมใสในความและมีความศรัทธาในตัวท่านที่ท่านเป็นคนดีมากๆ ประชาชนจึงได้สร้างศาลาอนุสรณ์ขึ้นว่า ป่อเต็กตึ๊ง ซึ่งมีความหมายว่าอนุสรณ์แด่ผู้มีความดี ในเมืองไทยที่เนี่ยเป็นที่แรกเลยนะครับ ที่มีการสร้างศาลของท่าน สร้างศาลของท่านขึ้นมานะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็อัญเชิญรูปจำลองของท่านเนี่ยเป็นรูปสลักไม้นะ มาจากเมืองจีนตั้งแต่ สองพันสี่ร้ ร้อยสามสิบเก้า แล้ว สมัยก่อนไว้ที่สุสานวัดดอนกุศลนะ ซึ่งเป็นสุสานเก่าของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมเงินกันนะของชาวจีนต่างๆนะครับ แล้วประชาชนที่เลื่อมใสท่านเนี่ยได้มาสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แล้ว แล้วก็ได้มีการหล่อองค์จำลองท่านนะครับ ที่เป็นที่เห็นเป็นองค์สีทองเนี่ยตอนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และที่นี่ก็คือเป็นจุดกำเนิดของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนั่นเอง หลังจากที่เราเข้ามาผมก็มาไหว้ท่านหลวงปู่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาไหว้เทพต่างๆนะครับ ที่นี่ก็ยังมีเทพนะครับ พระอมฤต ตาราชโพธิสัตว์ หรือว่าไต้สื่อเอียะนะครับ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ ก็ยังมีเทพต่างๆอีกหลายองค์เลยนะ แล้วก็ยังมีนะครับพ่อปู่ นะครับ พ่อปู่เจ้ายี่กอฮงอีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ ก็สามารถวาดได้หมดเลยนะครับ ชื่อภาษาจีนผมอาจจะอ่านสะดุดนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องภาษาจีนเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำนะ ถ้าเกิดใครนะครับ อยากจะมาไหว้แล้วก็มาทำบุญให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งถวายโลงศพอะไรอย่างเงี้ย ก็มาได้ที่ นะครับศาลของท่านเลยนะครับ ศาลหลวงปู่นะครับ ไต้ฮงกงนะครับ อยู่พลับพลาไชยนี่เองนะครับ ถวายท่านเสร็จแล้วก็สามารถเดินไปหาของทานอะไรอร่อยได้ จากแถวนี้มีร้านอร่อยเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงข้าวหน้าไก่ห้าแยกพลับพลาไชยด้วยนะ นี่ผมก็แนะนำนะ นี่ก็มาไหว้สักการะท่านเจ้าแม่กวนอิมต่อนะครับ ที่นี่ก็แบบศาลเนี่ยสวยงามมากๆนะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยรู้สึกถึงความเงียบสงบนะ ถึงแม้ข้างนอกเนี่ยจะวุ่นวายด้วยเสียงรถอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายบทบูชาเจ้าแม่กวนอิมมาให้ด้วยนะ เผื่อใครจะสวดอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ พ่อปู่เจ้ายี่กอฮงนะ ก็มาสักการะขอพรนะครับ ก็จะมีบทสวดด้วย อ่า เดี๋ยวผมจะถ่ายบทสวดให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะ ที่แนะนำสำหรับใครที่นะครับ อยากจะทำบุญต่างๆ อะไรเงี้ย ก็มาที่นี่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พามามูนะครับ คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวไหนติดตามกันได้นะครับ จากช่องของเราครับ